คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบเป็นคลิปเก่านะครับ ตัวของต้นเดือนที่ผมอัดคลิปนี้แล้วไฟล์ของตัวคลิปนี้ผมหาไม่เจอ ผมเพิ่งจะเจอไฟล์นี้นะครับ ก็เลยคลิปนั้นก็จะเป็นคลิปเก่าที่ผมเอ่ออัดไว้นานแล้วแต่ก็ไม่ได้มาลงนะครับ เพราะว่าไฟล์ตัวคลิปมันหายนะครับ ทุกคนมาแต่วันนี้ผมก็หาเจอแล้วผมก็เลยจะมาเอาลงนะครับ ทุกคนมางั้นไปดูกันเลย
เฮ้ยทุกคนเอ้ยคือแบบโอ้โห
じゃあ、時間があったら、
ผมเพิ่งสุ่มได้
今から私の診察室に来ない？
น้องมิซิมิซุกินะครับ ทุกคนเมื่อกี้นี้โอ้โห คือแบบผมลองแบบว่าโอ้โห ลองสุ่มดูดิลิ้นครับทุกคนโอ้โห กดเลยโอ้โห ออกมาเฉยผมคิดว่าจะสุ่ม ผมลองแบบเออแบบว่าสุ่มลิ้นๆนะครับ ทุกคนนี่มันน้องก็ออกมาแบบงงๆครับ ทุกคนก็คือผมกดแล้วก็อันนั้นไปเลย นี่ครับ นี่เลยอีกสองวันก็จะจบแล้วนี่ คือแบบผมว่าจะไม่คิดว่าจะได้นะครับ ผมก็แบบว่าสุ่มไปแบบเล่นๆแหละครับ ทุกคนคือแบบตามภาษาคนแบบว่ายาจกนะครับ ทุกคนนี่โอ้โหคือแบบ โอ้โห แบบว่าผมสุ่มได้เมื่อกี้นี่ผมก็แบบว่ามาอัดเลยนะครับ ก็คือมาแบบอัดถ่ายคลิปเลยครับ ทุกคนนี่นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกดเข้าไป นี่น้องน่าจะอยู่ข้างล่างครับทุกคนตามแบบว่าเลเวลนะครับ ผมก็ปรับแบบตามเลเวลนะครับ นี่มา นี่ครับได้น้องเออมิซุกินะครับ ทุกคนนี่น่าจะมิซุกินะครับนะ น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนคือแบบก็นี่น้องเออแบบว่าเออขี่เมฆนะครับ ทุกคนเมฆเมฆสีทองแบบเออโมกุลนั่นเองว่าสั้นนะ <laughs> มามานี่ artifact อืม ไว้ใส่ตัวดังแล้วกันครับทุกคน ไอไอเจ้าตัวของ artifact นี่ผมก็แบบว่ามีน้อยมากเลยครับทุกคนนี้มีแกเจ้าตัวเป็นดอกสีฟ้านะครับ ทุกคนเที่ยวที่มันแบบว่าออกง่ายๆหน่อยก็คือมัน drop ง่าย อาวุธนี่ผมไม่รู้ว่าจะใส่ดีเอาไว้แบบ เออไว้ไว้ศึกษาก่อนนะครับ ทุกคนว่าน้องนั้นเล่นแบบไหนจะจะโหดมานี่ ได้มีรูปโปรไฟล์ใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนนี่เป็นรูปน้องมิซุกินะครับ ทุกคน <laughs> คือแบบถ้าตัวละครที่มีคำว่าซูนี่คือแบบมันจะแบบสำหรับผมมันจะแบบเออแบบอะไรดีวะมันออกเสียงยากนะครับ ทุกคนมาเสียงของซูนี่จะออกยากสุดเลยสำหรับผมมานี่ถือแบบว่านมนะครับ ทุกคน ถือเสิร์ฟนมกับเอออะไรสักอย่างครับมานี่ในชุดผมก็จะลองเอามาลิ้นดูนะครับ ทุกคนมาเออมันน่าจะเอ่อโทรศัพท์น่าจะช้าหน่อยครับ ทุกคนมาเออแป๊บหนึ่งผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ ทุกคนโอ้โห มันหมุน โอ้โห คือแบบมันหมุนแบบโอ้โห เพลงนี้ขึ้นมาเลยครับทุกคน โอ้โห เอาค้าง โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห เชื่อมต่ออีกครั้ง ผมว่าแล้วครับทุกคน ต้องเป็นเชื่อมต่ออีกครั้งแน่นอนมา เออ เอาค้างเลย เอา เอา อย่าบอกนะ ไม่ มา หลังจากที่ผมแบบออกเข้าใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่ ก็คือเข้าใหม่นั่นเองครับทุกคนมา เมื่อกี้นี่คือแบบโอ้โห ค้างแล้วก็เด้งหายไปเลยครับทุกคน มา มารอบเนี้ยผมจะมารีวิวแบบ เอ่อ ให้ดูนะครับทุกคน มา ถึงจะได้ช้าไปหน่อย แต่ก็ได้นะครับทุกคน คือแบบได้แบบงงๆเลยครับทุกคน คือแบบผมสุ่มแบบ เออ แบบว่า เออ ไม่ได้คิดหวังนะครับว่าจะได้นะครับทุกคน เหมือนกับพี่นิวนั่นเองครับทุกคน นี่ พี่นิวกับเยี่ยหลาดนั่นเองครับทุกคน คือแบบผมสุ่มแบบนั่นครับ คือแบบเล่นเก็บเพชรแล้วก็สุ่มนะครับทุกคน คือแบบ เออ เล่นแบบปกติเลยก็คือแบบสุ่มแล้วก็ไม่ใช่
何かお悩みかな？
ไม่ใช่สุ่ม คือแบบไปเล่นแล้วก็เก็บแล้วก็มาสุ่ม เก็บแล้วก็มาสุ่มแบบน้องนาฮิดะ นี่ก็ได้แบบโอ้โห คือแบบได้แบบคือจะเรียกได้ดีแบบอะไรดีว่าแบบเหมือนแบบเราได้แบบงงๆนะครับทุกคนนะ พูดงี้ดีกว่า <laughs> คือแบบไม่ได้อัดคลิปนานนี่ก็แบบโอ้โห เสียงผมนี่ก็แบบว่าเปลี่ยนเลยครับทุกคน เพราะว่าช่วงนั้นผมก็ทำงานโอ้โหแหลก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 ผมก็แบบว่าทำงานแบบว่าหลายอย่างนะครับทุกคน นี่ นี่ขอเปลี่ยนเป็นน้องก่อน นี่เวลาสุ่มตัวละครธาตุลมต้องอยู่ในเมืองแห่งลมนะครับทุกคน นี่ นี่ตัวน้องก็จะเป็นเหมือนกับเออเซอร์คิวบัสนะครับทุกคน มีเหมือนเป็นต้นแบบนี้ ถ้าตีน้องก็เป็นพายุนะครับทุกคน นี่ใส่พัดพิเศษ <laughs> โอ้โหหมาเมื่อกี้หายไปไหน โอ้โห ไม่ ผีหลอกวิญญาณหลอนครับทุกคน เมื่อกี้นี้ผมเห็นหมาอยู่ เฮ้ย หรืออาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ โอ้โห คือแบบเมื่อกี้นี้ เออ น่าจะมีหมานี่ โอ้โห น้องมาดาริน น้องเข้ามา อะไร อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนึง เออ เอาอะไรก่อนเนี่ย เออ อะไรวะเนี่ย การตามหาชายหนุ่มที่หายไป ใครสนใจติดต่อมาหาแอมเบอร์ ใครวะเนี่ย อ่ะ ไม่รู้เลยครับทุกคน โอ้โห มาติดไว้ตรงนี้ ใครจะ โอ้โห จะมีใครมาเห็นเนี่ย โอ้โห มา แต่ก็มีแต่เราแหละครับมาเห็นนะครับทุกคน มา นี่ รอบตัวน้องก็จะเป็นแบบเหมือนทรงญี่ปุ่นเลยครับ แบบญี่ปุ่นผสมแบบว่าสมัยใหม่นะครับทุกคน โอ้โห เออ ทางข้างใต้กระโปรงนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นกับกางเกงขาสั้นนะครับทุกคน นี่ เอ่อผู้หญิงในโลกแห่งเกนชินนี่ก็จะนิยมใส่กางเกงกางเกงแบบว่าขาสั้นนะครับทุกคน
静まれ。
นี่แล้วก็ท่าของน้องนี่ก็ผมก็เห็นมาแล้วครับทุกคน นี่บินได้ครับทุกคนบินได้แบบโอ้โห คือแบบสั้นมากครับทุกคนผมพูดตรงๆเลยคือแบบท่าของน้องคือแบบสั้นมากเมื่อเทียบกับเออเออ
夢旅行。
ซัดก้านะครับ ทุกคนซัดอะไรสักอย่างครับทุกนะครับ ทุกคนที่ผมสุ่มได้ก่อนนะหน้านั้นอีกนะครับ
や。
ในอีกไอดีหนึ่งคือแบบก็สุ่มได้ออกแบบงงๆครับทุกคนก็คือน้องซัดก้าก็จะเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่ามันเก่งนะครับ ทุกคนคือแบบมันเก่งมากเลย
顔が曇ってるぞ。
นี่เมื่อเทียบกับท่าแบบว่าลอยฟ้าแล้วก็แบบว่าตัวของซัดก้านั่นคือแบบได้นานกว่านะครับ ทุกคนสำหรับน้องตัวนี้นั้นผมว่าน่าจะเปิดแบบว่าแบบว่าต้องเปิดแบบกลุ่มดาวนั่นนั่นเองครับทุกคน มันน่าจะลอยได้ได้นานอยู่
夢旅行。
แต่นี่ก็ นี่ลอยได้ครับ แล้วก็มีท่าแบบว่าอะไรบ้างแบบว่าท่าแบบเอ่อดอทนะครับ ทุกคนเหมือนแบบพุ่งไปได้อีกนะครับ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะพุ่งแบบว่าไปได้อีกกี่ครั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นท่าแบบไหน
静まれ。
มาลองสู้กับ
はっ。
monster ดีกว่าโหเดี๋ยวนึง ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะแบบมี monster นะครับ ทุกคนมา นี่ทำเหมือนตอนน้องนาฮิดะเลย <laughs> นี่เวลหนึ่งโดโดนะครับ ทุกคนมา แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าเรามีพี่นิววีเลตนั่นเองครับ ทุกคนพี่นิวสแตนเลสของเรานั่นเอง <laughs> มา ถ้าแบบพูดแบบว่าย้ำชื่อพี่นิวแบบว่าย้ำหลายครั้ง มันจะออกเป็นนิวสแตนเลสนะ <laughs> นะครับ ทุกคนคือแบบมันติดปากผมเลยแบบว่า ผมจะเรียกว่าพี่นิวสแตนเลสตลอดเลย <laughs> มา ตรงนี้น่าจะแบบมี monster นะครับ ทุกคนมา เดี๋ยวมาลองแป๊บนึงขอลองเซตอะไรสักอย่างก่อนน่าจะแบบใส่ artifact ก่อนดีกว่าผมว่า มา อืม เอามีตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเป็นตัว เอ่ออะไรสักอย่างครับ เหมือนเป็นแมวตัวตุ้ยหนุยนะครับ ทุกคนน่ารักมาก โอ้โห นี่ อ่ะ เดี๋ยวขออัพเลเวลเป็นเลเวลสิบสาม <laughs> เพราะว่ามีอันอัพแค่นี้นะครับ ทุกคนมา นี่ อัพเสริมพลังก่อนแป๊บนึง อืม อาวุธนะครับ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะใส่อาวุธอะไรดี น่าจะโหด อืมแป๊บนึง ขอหาก่อน โอ้โห ไม่ได้พูดนานคือแบบคอผมนี่แห้งเลยครับทุกคน แม่งผมแบบเออทำงานแบบว่าอยู่ที่ทำงานก็ไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่หรอกครับทุกคน เป็นทำงานแบบว่าตัดตัดเสื้อผ้านะครับ เป็นแบบตัดหยิบเสื้อผ้านะครับ ทุกคนนี่มาใส่อันนี้ดีกว่า เออผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นตัวนักเวทสายลมน่าจะแบบเน้นความชำนาญธาตุมากกว่าสำหรับผมนะครับ ผมชอบแบบว่าเล่นตัวที่แบบเน้นความชำนาญธาตุนะครับ ทุกคน นี่เป็นเลเวลสิบสี่เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง พอพูดถึงสิบสี่แล้วเพลงของพี่เสกนี่ลอยมาในหัวเลยครับทุกคนนี่ <coughs> มาในที่สุดมอนเตอร์ก็เห็นเราแล้วครับมา
顔が曇ってるぞ。
จังหวะนี้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนึง ตอนเราใส่ท่าแบบว่าลอยนี่จะแบบเหมือนมีลมแบบว่า
静まれ。
แบบว่านี่ครับ ยิงปิ้วปิ้วปิ้วนะครับ ทุกคน นี่ โอ้โห damage นี่คือแบบ โอ้โห โคตร <laughs> เหมือนมดกัดนะครับ ทุกคน โอ้โห โอ้โห ดูมันตีใส่กู โอ้โห มา น้ำเหรอ เจอน้ำของของจริงหน่อยมา จังหวะนี้ ขอใช้พลังของพี่นิวสแตนเลสของเรานะครับ ทุกคน นี่ เจอกับพลังขึ้นเต่าทานน้ำนะครับ ทุกคน นี่ของพี่นิวสแตนเลสของเรานั่นเอง จังหวะนี้นี่ เจอพลังของพี่นิวสแตนเลสของเรานะครับทุกคนนี่ ตายห่ากันหมดแล้วมา นี่ นี่ครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้นี้ผมก็แบบว่าว่าเวลมันยังน้อยอยู่ครับ ผมเลยเอาพี่นิวสแตนเลสของผมนี่สีดยับพวกนี้เลยครับมา คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยแบบว่ามีอะไรเยอะแยะนะครับ ทุกคนมาถ้างั้นผมขอจบคลิปเลยกันนะครับ ทุกคน นี่ <laughs> นานๆที่จะแบบได้สุ่มได้ตัวละครนะครับ ทุกคน คือแบบของผมนี่ครับ แบบว่าประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ จะได้แบบว่าสุ่มออกตัวละครครั้งหนึ่งคือแบบโอ้โหได้ยากมากครับทุกคน แต่ก็มีโอกาสได้อยู่มาถ้างั้นไว้เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน มาไว้เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกัน บ๊ายบาย
มาผมขอเสริมข้อมูลท้ายคลิปนะครับ ก็คือคลิปนั้นก็จะลงแถวท้าย patch ห้าจุดสี่ เลยครับ ไป ห้าจุดห้า โอ้โห อย่างแบบว่าอย่างนานนะครับ คลิปนี้กว่าจะได้ลงนี่คือแบบมาตอนท้ายของตู้รีรันของฟูฮินะเลยครับทุกคน โอ้โห เพราะว่าก็มีปัญหาหลายอย่างครับในคลิปนี้ ก็คืออินเทอร์เน็ตของผมนั้นก็คือมันอยู่ดีๆก็ใช้ไม่ได้ครับ นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คลิปนั้นก็จะแบบได้ลงแบบโอ้โหนานกว่าเพื่อนเลยครับ ตั้งแต่ผมทำช่องนี้มาเกือบเดือนครับทุกคนกว่าจะได้ลง แต่ก็ได้ลงมาแล้วครับทุกคน